สวัสดีพี่น้อง
บังไฟบางนี้เป็นบังไฟสบายปูถ้าผู้ใดได้เห็นบังไฟบางนี้ขอให้มีความสุขความเจริญเด้ออันนี้จากปูบ้านคำคาตำบลโนนศิลาอำเภอสัจขันธ์
บันบัน บัน ครับเอาลุยลุย
พร้อมยัง
หนึ่ง
สามสองหนึ่งไป
สอง ปาดีพอยเมีย บอกไฟ
ไปแล้ว สุดยอดวะพี่น้อง
บามค่าพี่น้องบ้านคำค่า
ตบมือตบมือ ไปเห็นบังไฟเห็นว่าไม่รวยเด้อสวัสดีครับ
<laughs> ครับ โอ้บอกไฟบามค่าขึ้นดีแต่พี่น้อง ปาด บ่ได้ไปมักอันหาปลาคือคนตัวนี้แล่นขึ้นโคกตัวนี้แหม บุญไฟคำค่าพี่น้องคำค่าเด้อ ตำบลโนนศิลา มีหมอลำกวนมื้อนี้มาเบิ่งหมอลำเด้อพี่น้องเอ้ย